เป็น brand am เลยไหม
จริงๆ คือเป็นแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ให้กับ Clé de Peau Beauté จริงๆ ถือว่าร่วมงานกันมา สาม ปีแล้วนะคะ
อืม
ถือว่าเวลาผ่านไปไวมากๆค่ะ
เออทำไมมี Clé de Peau แล้วต้องมีเดียนา
โห ก็ต้องขอบคุณแบบ
อืม
ผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆในทีมทุกคนเลยค่ะ ที่แบบรักแล้วก็เอ็นดูให้แบบเราร่วมงานกันต่อยาวนานมาถึง สาม ปีเลย
เดียนาเป็นคนที่ใช้จริงทดลองจริงกับ Clé de Peau หมดเลย
ใช่จริงๆก่อนที่จะได้มาร่วมงานอ่ะเดียเป็นคนที่ใช้เลอเซรั่มของเขาอยู่แล้วอะค่ะ คือไปซื้อเองที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็รู้สึกว่าชอบและใช้ดีจริงๆ ในวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงาน ยิ่งรู้สึกแบบเราดีใจอะเพราะว่ามันเป็น product ที่เราใช้จริงๆ แล้วเรากล้าบอกต่อจริงๆ ว่าเราใช้ของที่ดี
ตัวนี้มันเป็นยังไงตั้งแต่เดียนาตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เวอร์ชันแรกจนมาเวอร์ชันนี้
คือจริงๆอ่ะเลอตัวเลอเซรั่มอะค่ะเขามีการปรับสูตรตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าถ้าณวันนี้ที่เรามาเปิดตัว Product ใหม่อะค่ะที่อยู่ในกลุ่มของ Key Radiance Care เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวโลชั่น ตัว Emulsion แล้วก็ตัว Advanced Cream คือเดียใช้แทบทุกตัวเลยในใน routine ของเดียทุกวันจะเป็นแบบสาม step สามขั้นตอน มันทำให้เราผิวดีขึ้นจริงๆอะค่ะพอเราใช้ทุกอย่างแบบครบทุก step อะในเรื่องของผิวที่เคยเป็นคนผิวแดงมากๆ ในวันนี้ผิวดีขึ้น ผิวละเอียดขึ้น ผิวฟู ผิวนุ่มขึ้น แล้วก็กระชับขึ้นแถมแบบริ้วรอยตรงแบบร่องแก้มเราก็มีความแบบบางลงแล้วก็ตื้นขึ้น
อืม
คือเดียรู้สึกว่าเขาตอบโจทย์เดียในทุกปัญหาผิวจริงๆ จากคนที่ผิวแพ้ง่ายในวันนี้ผิวดีขึ้นได้ขนาดนี้เดียยกให้กับ Clé de Peau Beauté จริงๆ
แสดงว่าเขามีส่วนช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
ใช่ ตัวเลอเซรั่มนี่คือเขาแบบแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นหลักเลยค่ะ ช่วยให้เราผิวแข็งแรงขึ้น
อืม
อืมแล้วก็เหมือนกับว่าเปิดให้เรารับสกินแคร์ตัวต่อไปได้ดียิ่งขึ้น
อ่า
ทุกตัวของเขาจะซึมเข้าไปสู่เซลล์ผิวเลยค่ะ
อืม
คือเหมือนจริงๆสกินแคร์บางคนอาจจะรู้สึกว่าทาแล้วมันไม่ค่อยซึมแต่จะไม่มีปัญหากับ
อ่า
Clé de Peau Beauté แน่นอน เพราะของเขาคือซึมลงลึกสู่เซลล์ผิวเลยอืม
งั้นแสดงคนที่แพ้ง่ายแบบเดียนี่คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีอาการแพ้จากตัวนี้
ไม่มีอ่ะ คือเดียแพ้ง่ายแต่เดียไม่แพ้เลยนะ แล้วเดียใช้แล้วตอบโจทย์กับผิวเดียมากๆอะค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราผิวดีขึ้นในทุกๆปีอะอืม
นี่คงความสวยความงามในเรื่องนี้ว่า Clé de Peau เลยเหรอ
อะไรนะ คะ ใช่ อันนี้เดียเคลมให้จริงๆ เพราะว่า เดียเราลองมาเยอะมากๆค่ะคือเคยโหถ้าพี่ๆเห็นหน้าหนูเมื่อก่อน
อืม
คือบางทีผดสิวทุกอย่างอะ
อ่ามีเคยออกมาทางวัน
คือเดียแบบจะต้องแบบดูแลแบบเป็นพิเศษมากๆค่ะ ในวันที่เราเจอแบบสกินแคร์ที่ใช่อ่ะ มันเหมือนเป็นกำไรชีวิตแหละ แล้วเราก็ใช้ต่อมาตลอดอะค่ะ เราก็จะไม่เปลี่ยน เพราะมันมันถูกต้องแล้วอะใช่
อ่ามันถูกต้องแล้ว แล้วเขาก็พัฒนาสูตรไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมเดีย
ใช่ค่ะ ตลอดเลยก็จริงๆ ปีที่แล้วก็ยังมีเลอเซรั่มที่ออกตัวใหม่ที่เป็นสูตรใหม่ ปีนี้ก็ยังมีอีกหลาย product เลยที่ออกมาเป็นสูตรใหม่ในกลุ่มของ Key Radiance Care
ดีค่ะนี้ฝากเลยลูก
ก็ฝากฝากตัวเอ่อ product ของกลุ่ม Key Radiance Care ด้วยนะคะ ก็เป็น product ที่คิดว่าใช้ได้จริงใช้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ครบทุก step ครบทุกปัญหาผิวตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนค่ะ
อ่ะอ่ะใกล้จะวันเกิดแล้ว
อ้าวทำไมพี่ๆรู้
พี่รู้พี่ทำการบ้านมาลูก
ทำไมพี่รู้ค่ะพี่ทำการบ้าน
พี่ๆไป Google มาก่อนใช่ไหม
เพราะว่าพี่ เพราะว่าพี่มีเค้กมาเซอร์ไพรส์หนูเอาไปใช่เป็นไงบ้างเราตั้งเป้าชีวิตยังไงบ้างเออสามสิบ
เฮ้ย
เออ
เอ็ดแล้ว
กี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โห
ไปแล้ว
ส สามสิบเอ็ด
สามปีนี้จะสามสิบเอ็ดค่ะ
เออ
สามสิบเอ็ดแล้ว
โกงอายุนะเราอะ
เออหน้าโกงอายุมาก
เออหน้าตาโกงอายุมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะเห็นไหมคะเราต้องบำรุงไว้
จริงๆนี่พูดจริงๆนะเอ้ยไม่คิดไม่คิดว่าเลขสามจะมาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ปีนี้สามสิบเอ็ดแล้วค่ะ จริงๆเป้าหมายของชีวิตเหรอ เดียก็ยังคงแบบตั้งใจทำงานในทุกๆวันแหละค่ะ เราก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบว่าโอ้โหจะต้องพิชิตให้ได้
อืม
เราก็รู้สึกว่าทำทุกวันให้มันดีในเวอร์ชันของเรานี่แหละค่ะ
มีมีเลงของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะลูก
โอ้โห ดียังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าดีรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราแบบกำลังทำงานหนักกำลังแบบอินกับการโปรโมทละคร เพราะว่าตอนเนี้ยละครกำลัง on air อยู่เราก็รู้สึกว่าแบบมันมีกระแสที่ดีมากๆเลยอะค่ะเหมือนมีคนพูดถึงมีคนทักอะแล้วก็เหมือนให้เวลากับการโปรโมทละครแบบการเลือกรูปการลงคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะเลยยังไม่ได้คิดถึงวันเกิดเราเลย
อืม
มีมีใจหายบ้างไหมลูกเพราะว่าสามสิบเอ้ยฉันสามเอ็ดฉันสามสิบเอ็ดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เชื่อไหมมันจะไม่นับอายุแล้วนะ
ไม่นับไม่นับเดียวไม่ต้องนับจริง
หลังจากสามสิบจริงๆมันจะรู้สึกว่าแบบอะไรกันเพิ่งยี่สิบห้าเราหยุดไปตรงนั้นแล้ว
เออวนอยู่ตรงนั้น
เหมือนเราก็ไม่ได้มองอายุเป็นเรื่องสำคัญแล้วล่ะค่ะ เรามองว่าเราก็ต้องพยายามแข็งแรงดูแลตัวเองดูแลแบบผิวพรรณเราให้ยังดูแบบอ่อนเยาว์อยู่
อืม
แบบก็อยากจะโกงอายุให้ได้มากที่สุดให้ได้นานที่สุดแหละจริงๆแล้วอ่ะ
อย่างอย่างการทำงานเนี่ยอย่าง
แสดงว่า
อ่ะเอ็ก
แสดงว่าเราไม่มีแผนแบบเอออยากจะไปจัดวันเกิดกับเพื่อนหรือคุณแฟนหรืออะไรใดๆอย่างนี้เลย
เดียเป็นคนแบบ simple มากๆ เป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าต้องจัดงานยิ่งใหญ่อะไรเลยอะค่ะ คือถ้าง่ายๆนะแค่กินข้าวกับคนรอบข้างที่เราสนิทกันแค่นั้นเลยแบบจัดเล็กๆไม่มีแบบใหญ่โตอะไรอะค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยอะความรู้สึกเรานึกออกไหมคะแบบจัดงงจัดงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สไตล์เราแค่นั้นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่เราแค่แบบเหนื่อยแล้วขอกินข้าวง่ายๆละกันอืม
เออ ไม่ต้องมีงานอะไรยิ่งใหญ่
ใช่ใช่ไม่ต้องหวือหวาอะไรมาก
ถ้าเกิดเพื่อนอยากเซอร์ไพรส์ก็ว่ากันอีกที
ไม่น่านะเพื่อนหนูไม่น่าจะขยันขนาดนั้น
แล้วแล้วแฟนล่ะคะ
โอ้
หรือว่าจะเปิดตัวแฟนอะไรอย่าง
เขาจะเซอร์ไพรส์ไหม
โอ
งี้ไหม
หรือเราจะเซอร์ไพรส์เปิดตัวอะไรใดๆ
้ย ไม่น่าคนที่ต้องเปิดคือหนูนี่แหละ <laughs> ยังไม่น่าเปิด
อ๋อ
เออ ถ้าทุกทุกปีเขาเซอร์ไพรส์เราไหมคะแบบวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเซอร์ไพรส์ในแบบก็ให้ของขวัญนี่แหละค่ะตามสไตล์ทั่วไปเลยค่ะ
อืม
เออ
จะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรที่แบบตกใจมากมายขนาดนั้นปกติมาก
เออ แล้วแล้วแต่
แต่ยังไม่มีคนมีใครมีโอกาสรู้เลยนะว่าใครคือแฟนของเดียนะ
ใครกันแน่
นี่ไงข้างหลังเขาก็รู้กันหมด
อุ๊ยจริงปะเนี่ย
โอ้ยเอามาข้างหลังมานี่ค่ะ
เอาคนบางทีคนคนกันชาวเน็ตเขาเอ้ยมีจริงหรือเปล่าเรื่องไง
<laughs> มีจริงไหมเหรออ๋อคิดว่าเราหลอกๆเปล่าเหรอ
เอ
เออเหมือนเหมือน
อ
ก็มีแต่คนพูดอย่างนั้น
เออ
ทุกวันนี้กองละครก็ยังไม่เชื่อ
เออก็
เออ
เพราะว่าเธอใช้ชีวิตคนโสดมากๆ
ใช่ไง เออใช่
มันก็สนุกดีค่ะทำให้ทุกคนงง หลอกให้ทุกคนงงแล้วแบบอะยังไง
เออ
<laughs> ไม่หลอกแค่เราเป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าโชว์ในด้านนั้นมากกว่า เราไม่ได้แบบว่าเปิดตรงเปิดตัวอะไรอะค่ะ
อืม
ก็ไม่แปลกหรอกแล้วเราก็แบบโฟกัสงานให้คนแบบพูดถึงเราแต่เรื่องงานด้วยมันเลยแบบ ไม่ได้มีคนสนใจเรื่องนั้นอะมันก็
เออ
มันก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
มันจะไม่ค่อยปวดหัว <laughs> นึกออกไหมคะ
เออจริง
เราเคยมีคุยโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลแล้วคนอื่นเห็นไหม
ลดลดดราม่า
โอ้ยตลอดทุกคนเห็นหมดค่ะ
คนใกล้ๆตัวเราเออ เอ
ยกเว้นพี่
อ
อ่านั่นไงเมื่อไหร่พี่จะได้มีโอกาสเมื่อไหร่พี่มีโอกาสจะได้เห็นล่ะคะเดีย
เออ
ๆโอ้ยตายแล้วพี่ต้องมาสนิทกับเดียมากๆก็แหละอ่ะต้องมาอยู่ในทีม
เอาไง
เอ อ่ะแล้วแล้วมันไม่มีแบบว่าสักแวบเฮ้ยอยากจะลงแบบไอ้
เคยแต่งไหม
moment หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
หนูลงใน Close Friend
อ๋อ
ว้า ว
ลงใน Close Friend อาจจะต้องไปสืบว่าใครที่อยู่ใน
เดี๋ยวต้องไปสืบ
Close Friend หนู ซึ่งมีอยู่สองคน
เออ
มีอยู่สองคน
ล้อเล่นล้อเล่น
เรากับเขา
ล้อเล่นล้อเล่น จริงๆ คนใกล้ตัวหรือเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยก็รู้กันหมดอะค่ะ มันกับว่าเราอะไม่ได้ปิดเลยนะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะที่พี่ๆไม่ทันได้เจอ
ยังไม่มี
เออเออ
จริงๆค่ะ
หาจังหวะให้พี่ได้เจอมั้งสิ
โอ้น่ากลัวมาก ได้เดี๋ยวได้เจอแหละเอาจริงๆนะ
ใช่อ่ะ
ถ้าสมมติว่าใช่ชัวร์ยังไงก็ได้เจอแน่นอน
ยืนยืนยันว่าเรามีจริงๆไม่ใช่แฟนทิป
มีจริงๆ
นอกนอกนอกวงการ
นอกวงการเลยค่ะ ไกลๆไกลๆเลยค่ะ
ไกลๆเลย
คนในวงการน่ากลัวไม่อย่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบมันใกล้กันเกิน
อ๋อ
มันอึดอัดเราก็ไม่ชอบอะเนาะหมายถึงว่า
ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นละครเหมือนกันแล้วเราก็ต้องมานั่งเสพละครกันไปกันมา
เออ
เราก็รู้สึกไม่ชิน
เออ
เออ
อะอืมเอาไกลๆแล้วกันค่ะ
พอพอ
นะฮะ
ให้เดียว
พี่เดีย
จะได้ทีเดียว
แบบไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายมีข่าวปลอมเรามีโอกาสได้เห็นบ้างไหมข่าวเรากับ
ค่ะ ยัง
โอ้พี่อู
พี่อู
เห็นไหมเห็นไหม
อุ๊ย
เออ
เห็น
เออ
ที่เราเห็นใช่ไหม
เออ
คนดูเยอะมากเลยนะ
เห็น
แล้วมันคนมันเชื่อเยอะนะ
แล้วก็งงมากหนู
เออคนก็เชื่อ
พี่เดีย
ก็งงสับสนไปหมดตัวหลอกตัวแทนไปหมด
เออ คืออย่างเขาพาดหัวว่าอู๋ธนากรเปิดตัวคบ
ใช่ เอาจริงๆสำนักข่าวนั้นก็แอบมั่วมากๆอยู่นะ
เออ
คือแบบไม่ได้มีมูลอะไรเลย แล้วหนูกับพี่อู๋เนี่ยไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว
เออ
แต่ก็คือมีแค่แบบว่าทักทายพี่อู๋เป็นยังไงบ้าง happy birthday สมมุติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ
เออ
หนูไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะตอนเห็นข่าวเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็สงสารพี่อู๋มาก
เออ
สงสารเขาอีก
ไปดึงแกมาเอี่ยวทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองเป็นเรื่องขำๆเลย
เออ
คือมันก็มีคนที่เขารู้นะว่าแบบไม่น่าใช่มั้ง
อืม
แต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ได้กรอง เขาก็มีคนที่เชื่อค่ะ
แล้วก็ไม่เชื่อ
เยอะมากเลยนะ
แต่แต่คุณเข้าไปคนเข้า
เยอะมากตลกเนาะ
เออเยอะ
คนเข้าไป
เยอะ
จริงๆ
ดูเยอะ
แบบ
เนาะ
มาก
งงแล้วไม่หยุดลงเรื่อยๆลงใหม่มาทุกปี
ใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เดียก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้
อย่างเงี้ยเออ
action เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับเรา คือคนที่รู้ก็คือรู้อยู่แล้วไงคะ อย่างทุกคนพี่ๆอย่างเงี้ยยังต้องรู้เลยว่าเอ้ยไม่ใช่
เขาเขาก็เลยไปเข้าใจว่าแฟนเราที่เรามีที่เราปิดคือพี่หูธนาธร
อ๋อ ก็ขออภัยพี่อู๋ด้วยนะคะ <laughs> ที่ทำให้ต้องแบบปวดหัว
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกรงใจพี่อู๋เลย กับพี่อู๋นี่เป็นพี่ชายที่รักมากๆค่ะ
เออ
เราเล่นละครมาด้วยกันตั้งแต่เดียอายุยี่สิบ ตอนนี้เดียสามสิบเอ็ดแล้วก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ มันก็รู้จักกันมา
แต่เรา เราเราตกใจหรือคิดจะดำเนินการไหมเพราะว่ามันก็แบบคนดูเป็นล้านสิบสองล้าน
สิบสองล้านน่ะ
สิบสองล้านแล้ว
นั่นน่ะ
คน
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงคนที่เป็นดูคลิปแล้วเขาเชื่อสิบสอง
เยอะ
เดียวหัวเราะ
เออ
ตอนแต่ตอนนี้เดียไม่รู้ไปไกลถึงสิบสองล้านแล้วได้ engage ดีมากตายแล้ว
สิบสองล้านสองเดือน
ใช่
เธอต้องแบ่ง engage ให้ฉันละ
เออใช่
มาเอา engage ฉันได้ยังไงแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เออ
เออ
งงมากตายแล้วทำไงดี TikTok เอาไงดีเอายังไงดี แรงมาก สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
เออ
มันก็ไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆเนาะ เขาก็เอาข่าวเราไปเล่นแล้วมันมีคนดู
เออเออ
น่าสนใจ น่าสนใจ
น่าสนใจ
น่าสนใจ
เอาตัวจริงเอาตัวจริงมาเปิดเผยแล้วมันจะทลาย
โอ้
ดับไปเลย
สิบสองล้าน
อ่ะใจเย็นๆ
บัฟกลับ
เดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจัดการให้
จริงๆตอนที่เราโดนแบบนี้เรามีส่งไปให้พี่อู๋เขาดูบ้างไหมครับว่าแบบอุ้ยมันเป็นแบบนี้
เออ ไม่มีเลย เชื่อป่ะพี่อู๋ก็ไม่ซีเรียส
เออ
เออ
เพราะว่ารู้ว่าแบบ ก็มันแบบ มัน มันไกลตัวมากๆเลยอะค่ะ เราเลยไม่รู้จะพูดอะไร แล้วมันก็เขินๆ พี่อู๋คะ หนูเป็นข่าวกับพี่นะ อย่างเงี้ยหรอ มันก็แบบ มันก็ยังไงอยู่ แล้วรู้สึกว่าปล่อยไปเลยตามเลย เดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไป เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงไงคะนึกออกไหม
อ่ะเดี๋ยวนะฝากบอกคนที่แบบอ่ะหลงเชื่อหน่อยอ่ะ
เขาเชื่อ เออ
ก็ <laughs> ทุกคนคะ เดียรู้สึกเกรงใจพี่อู๋มากๆเลย กับข่าวที่ออกไปก็อย่าหลงเชื่อนะคะ จะเป็นพี่น้องกันค่ะ ก็ เสพข่าวอะไรเราก็ต้องกรองก่อนนะคะ แล้วก็ต้องดูชื่อสำนักข่าวด้วยนะคะ นี่ถ้าไม่ใช่สำนักข่าวเหล่านี้นี่คืออาจจะแบบ ต้องกรองนิดนึง เออ พี่ๆทุกคนตรงนี้คือแบบกรองมาแล้วเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย
อ่ะเดียนะกับงานในวงการช่วงนี้เป็นไงยังแน่นอยู่เหมือนเดิมไหมสำหรับเดียนะ
เฮ้ยเดียยังมีงานเรื่อยๆเลยนะคะ แบบเหมือนกับว่าอาจจะเดียเป็นคนไม่ได้แบบโหมีงานแบบทะลักขนาดนั้น แต่คือมีเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนี้ก็มีละครเข้ามาใหม่ที่จะเริ่มเปิดกล้องอาทิตย์หน้าแล้วอะค่ะ ของช่องโมโน
อ่ะ
อย่างตอนนี้ก็มีละครที่ on air อยู่ แล้วก็จะ on ไปเรื่อยๆยาวถึงสองเดือนเลยอะค่ะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าอยู่ในหน้าจอไม่ได้หายไปไหน แล้วก็ยังมีผลงานอย่างต่อเนื่อง มีงานในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะ สมัยนี้ก็คือเป็นงานแบบในคอนเทนต์ TikTok อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอะค่ะ จริงๆก็มีเรื่อยๆนะ
ถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะในวงการที่แบบมีงานนี่ไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้หวือหวาอะไร
ค่ะ ดิก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนทุกโอกาสเลยอะค่ะ เราก็ยังมีงานอยู่ในวันนี้เรารู้สึก happy นะ
อืมเพราะดาราหลายคนประสบปัญหาวิกฤตแล้วละครไม่มีนั่นนู่นนี่เดี๋ยวนี้เห็นดาราไลฟ์ขายของกันเยอะมาก
อืม ใช่ ใช่ เราก็เข้าใจเลยอะว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป คือโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเราเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะต้องพยายามแบบตามเทรนด์อะไรที่แบบเราทำได้แล้วมันเป็นเรา
อืม อืม
เราก็พยายามทำอะค่ะแต่อะไรที่ไม่ใช่เราเราก็จะไม่ฝืน
อืม อืมแต่ด้วยความว่าความเป็นเดียนาแล้วป่ะทุกคนถึงเชื่อในความสามารถในความเป็นตัวเดียนา
อืม ไม่รู้เลยค่ะ แต่ก็จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆ อย่างตัวเดียเองเดียเป็นคนแบบไม่ได้เกี่ยงงานอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าทำงานกับใครเราก็อยากจะให้เขาจดจำเราในเรื่องที่ดี เราก็ไม่ได้อยากให้เขาแบบว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยจะพยายามที่เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายแล้วปรับตัวได้ตลอดเวลา
ง่ายเหมือน
อันนี้มันก็เป็นคุณสมบัติที่เราต้องมีอยู่แล้วในการเป็นนักแสดงหรือการอยู่ในวงการ
เออ
เพราะว่าเราเจอคนหมู่มากแล้วก็เปลี่ยนหน้าตากันตลอดเลยอะค่ะ ก็ต้องปรับตัวให้ได้
ทำบุญไหว้พระบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ ต้องบ่อยเลยเพราะว่า
<laughs> เราก็ยังสายบุญอยู่นะ
ใช่ก็ยังต้องสายบุญอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะใส่ผ้าถุงเป็นว่าเล่นเหมือนเดิม
เป็นไง หรือว่าเพราะเราเป็นคนทำบุญเยอะมันเลยแบบว่าเออแบบไม่เออบุญบุญมัน
ไอ้นะไม่รู้เลยแต่ว่าจริงๆก็ก็คิดว่าไม่เสียหายนะเราสะสมบุญบารมีเราไว้อะเราไม่รู้ว่าใครเชื่อไม่เชื่อแต่อย่างน้อยเราสบายใจ
อืม
มันเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจของเรา แล้วเราก็ยังมียังมีงานไหลมาเทมาเรื่อยๆก็เป็นอะไรที่ดีมากๆอะค่ะ
เออใช่ใช่
ก็ไม่เสียหายทำไปเถอะการทำบุญ
หนึ่ง
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่นี้คืออยากเอาไม่ออก
เอาไม้ออกกันไหมเอาลง